สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะสำหรับเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้ให้ความคืบหน้าเกี่ยวกับการเงินที่เยียวยา ห้าพัน บาทนะคะสำหรับคนที่จะผ่านเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับโอนนะคะ อีก แปดแสนรายค่ะ โดยที่กลุ่ม สอง กลุ่มนะคะ ที่จะได้รับโอนนะคะ ภายในวันนี้นะคะ ก็คือจะมีกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ และกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มที่ขึ้นสถานะให้ข้อมูลเพิ่มเติม ที่ได้เข้ามากรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะยังไงนะคะ กลุ่มสถานะที่ต้องให้มาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนรายนะคะ ที่ทางกระทรวงออกมาบอกว่ายังไม่ได้เข้ามากรอกเนี่ยก็ให้รีบเข้ามากรอกนะคะ เพราะว่าถ้าเรากรอก เติมเพิ่มเติมเข้าไปบนเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็จะสามารถได้รอเงินอนุมัติเยียวยาได้ในวันต่อๆไปหรือครั้งถัดๆไปได้เลยนะคะ ยังไงนะคะก็เข้าไปกรอกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า มีหลายๆคนเป็นล้านคนเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้กรอกแล้วก็คนที่กรอกแล้ววันนี้เขาก็ได้เงินแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ เข้าไปที่ช่องคำว่าตรวจสถานะเยียวยาโควิด สิบเก้า นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ